เรียนจบสูงแล้วทำให้รวยจริงหรือเปล่า ep สอง จริงๆ คนที่เรียนสูงก็มีหลายคนเหมือนกันที่บริหารการเงินผิดพลาด จนมีหนี้สินท่วมหัว แต่กับบางคนไม่ได้เรียนจบสูงเลย แต่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตและร่ำรวยมีเงินทอง ใบปริญญาไม่ได้การันตีความประสบความสำเร็จของคุณนะครับ มีคนจบปริญญาเอกเงินเดือนไม่ถึง สามหมื่น ในขณะที่บางคนไม่จบปริญญาแต่มีรายได้หลักล้านต่อเดือน ความรู้ที่มีจากการได้เรียนปริญญาเนี่ยไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับทักษะในการเก็บรักษาเงินนะครับ มหาวิทยาลัยสอนความรู้แต่ไม่ได้สอนวิธีการหาเงินทำให้หลายคนเก่งในทฤษฎี แต่ไม่รู้วิธีการสร้างรายได้ นี่คือสาเหตุที่หลายคนเรียนสูงแต่ไม่รวย นี่คือ สาม สิ่งที่สำคัญกว่าปริญญานะครับ หนึ่ง ทักษะที่ตลาดต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านเทคโนโลยี การขาย การตลาด หรือการแก้ปัญหา ทักษะที่ตลาดต้องการจะทำให้คุณมีค่าตัวที่สูง ไม่ว่าคุณจะจบระดับการศึกษาไหน สอง กล้าเสี่ยงและมีความคิดสร้างสรรค์ คนรวยส่วนใหญ่นะครับ กล้าเสี่ยงและมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา หรือการสร้างสิ่งใหม่ๆ ซึ่งไม่ได้มาจากการเรียนในห้องเรียนนะครับ สาม Connection คนที่คุณรู้จักและความสัมพันธ์ที่คุณมีอาจจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่คุณคิดนะครับ เครือข่ายที่ดีจะนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจและการงานที่ดี การศึกษาเป็นเพียงหนึ่งเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งนะครับ แต่มันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด เริ่มวันนี้นะครับ พัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการ สร้างเครือข่ายที่มีมูลค่า เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณรวยจริงๆ พี่มิจฉาฝากไว้นะฮะ